สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะไปซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้าบ้านกันอีกแล้ว ด้วยงบ 10,000 บาท
เลยว่าจะซื้อเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่ว่า10,000เดียวอ่ะมันก็ค่อนข้างจะน้อยนะ ถ้าแบบจะซื้อลิงซื้ออะไรเงี้ยน่าจะได้แค่สัตว์เลื้อยคลาน แต่ก็เดี๋ยวลองไปดูก่อนว่าเราจะเอาตัวอะไรมาเลี้ยงนะ
เราจะไปซื้อกันที่จตุจักรเหมือนเดิมเลยค่ะ
จตุจักร ใช่ ก็ติดตามแล้วกันว่าจะเอาอะไรมาเลี้ยง
จะได้ตัวอะไรมา
ใช่
ก่อนที่จะไปซื้อของ
ถ่าย นะ
ไอ้บ้า อันนี้คือการกินอันนี้คือการ
หมูดิบ กินหมูดิบ
ฮะ
กินหมูดิบไหม
ไม่เอา อันนี้คือการกินเพื่อเก็บแรงเอาไว้ไปเดินเลือกของใช่ไหม
ใช่ นี่จะชู
ชูอะไร
กองเปล่า
เตรียมมาพร้อมมากเลยแต่ไม่รู้จะซื้ออะไร
ใช่รอดูก่อน กินเติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร จุดสังเกตคือพระพรหมใช่เหรอ
ใช่
เต็มจอมากอะ
เขาเปิด
ข้างๆก็จะมีไก่ มาร้านแล้ว <laughs> สมน้ำหน้า
หมดอ่ะ เขาขายส่งไปแล้ว
แล้ว
แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูร้านเขาไปโบเลยเนี่ย อุตส่าห์เอากล่องมา เมื่อวานยังอยู่เลย เมื่อวาน อยู่3 ตัวเนาะเมื่อวาน
ใช่
วันนี้หายไปหมดเลยอะ
ร้านแรกก็อดซะแล้ว อันนี้คือตัวผู้ที่เลือก
นะครับ
สอนวิธีการป้อนให้
อ่า
ลูกค้าเคยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงลิงเลี้ยงอะไรหรือเปล่า
ไม่เคยมีแคทเลยเลี้ยงแต่อย่างอื่นเลี้ยงแต่หมาป้อนลูกหมา
แล้วก็ซีแลกใช้สูตร original นะคะ
ที่แรกผสมเยอะไหมคะ
ช้อนเดียวแต่นม2ช้อนแล้วก็ซีแลก1ช้อนและน้ำ1ถ้วยอันนั้น
ช้อน จำไว้ด้วยนะ
เดี๋ยวเขียนไปให้ค่ะ ค่อยๆดันนะคะเขาจะได้ไม่สำลักใช่
อ๋อแต่เขาไม่ ต้องประคองด้วยใช่ไหมเขาจะ
ใช่ค่ะใช่แล้วถ้าเขาดูดเก่งๆนะเดี๋ยวเขาจะแบบตู้ตู้ตู้เนี่ยมันจะเป็นจังหวะพอดี เห็นไหมคะ
อันนี้ต้องกระตุ้นอึฉี่ไหม
เขา ไม่ต้องเลย
อึฉี่
เขาดูดเองใช่
อึฉี่เอง
ค่อยๆดันนะ เพราะว่าไซลิงมันลื่น เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ดูดเองอันนี้ดูดเองนะ นะคะเขาจะดูดเอง
น่ารักมาก
เขารู้สึกว่าอิ่มแล้วก็ปล่อย แล้วก็เริ่มใหม่รอให้เขาแบบโอเคก่อนแล้วค่อยดึง ดันใหม่ ถ้าจังหวะดีเขาจะดูดเองเลยต้องค่อยๆดัน อย่าเร่งนะคะ เดี๋ยวสำลัก
อันนี้เหมือนเขายังไม่ได้ไม่ชินกับการถูกป้อน
ถูกใช่อ่ะ
มาจากแม่
ต้องจับล็อกนะไม่งั้นเราจะแบบป้อนยากมากต้องฝืนเขานิดนึง เนี่ยค่ะ เนี่ยพอได้จังหวะปุ๊บแล้วเขาจะกินเองละ เนี่ยเขากินไม่ถึง2หลอด
อันนี้เดือนหนึ่ง
ใช่ค่ะประมาณ1เดือนท้องเริ่มแน่นๆก็พอเนี่ยแค่นี้พอไม่ต้องเต่งนะ อือหือค่ะแล้วถ้าเขารู้สึกว่าพอเขาเริ่มนิ่มๆแล้วลูกค้าก็ได้สัก3 ชั่วโมงอ่ะทีหนึ่งก็ได้ แต่ อย่างเก่งแล้วไม่ได้เกิน2หลอดแต่ว่าถ้าอายุเยอะขึ้นประมาณสักอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะเขาลูกค้าจะเห็นเลยว่าเขาว่าจะกินเก่งขึ้นสัก3หลอดอะไรเงี้ยค่อยๆเพิ่มนะ ค่อยๆเพิ่มปริมาณ ดูสุขภาพนะคะเล็บครบอือหือ หางไม่คดจับรูดได้เลยค่ะ ตัวผู้ชัดเจนมีหัวไข่
โวยวายแล้วอะ
ระวังหล่นแล้วก็ระวังหนาวแค่นั้นเอง อยู่อุ่นๆนะ หนึ่งสองสาม อ๋อ
อ๋อให้เราก็ไหมลูก
หนึ่งสองสาม
ใช่ที่รอ ไปค่ะ
แล้วก็มาหาจนเจอนะ มาถึงสาขาหทัยราษฎร์เลย ตลาดมารวยมารวยมั้งใช่ปะ
ใช่
ตลาดมารวย เพราะว่าเราจะซื้อถังใหญ่แต่แถวนู้นน่ะ มันไม่มีถังใหญ่ มีแต่ถังเล็ก ถังเล็กก็600กว่าบาทแล้ว ก็เลยว่าจะซื้อถังใหญ่ไปเลย เพราะว่าใช้ได้นาน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อตัวเมียอีกตัวหนึ่งด้วย โอนมัดจำไปแล้วตัวเมีย เดี๋ยวไปเอาอีก10 วัน ก็ถังนี้ก็ 2,250 บาท อิ่มไปเลย อันนี้อาหารหมานะ ขนมหมาเอาไว้ให้เด็กๆกิน นี่ก็ในที่สุดเราก็ได้ meerkat มานะ ชื่อว่าเจเดนเป็นเพศผู้นะ เลี้ยงมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว ดูน่ารักมากแล้วก็ซนมากด้วยนี่เขาไม่ค่อยชอบให้อุ้มนะ ชอบวิ่ง น่ารักไหม ก็สรุปก็คือเกินงบ เดี๋ยวเอาใส่ก่อนนะ <laughs> น้องดื้อ อันนี้ก็เป็นกรงนะ แต่ว่าวันนี้ทำความสะอาดกรงก็เลยไม่ได้ใส่พื้นรองเข้าไป จริงๆก็จะใส่เป็นซังข้าวโพดก็ได้หรือพวกเบเทอร์คอปอะไรพวกนี้ก็ได้นะ แล้ว meerkat ก็จะอึฉี่เป็นที่นะ ถ้าฉี่มุมไหนอึมุมไหนก็คือจะมุมนั้นเลยสามารถแบบเขาเรียกว่าอะไรฝึกขับถ่ายได้เหมือนหมาแมว แล้วก็ฉลาดเหมือนลูกหมาลูกแมว ฝึกสอนได้จำชื่อตัวเองได้เรียกชื่อแล้วก็มา ก็เลยตัดสินใจเลี้ยงนะเพราะว่ามันน่ารัก แล้วก็ตัวไม่ใหญ่มากเลี้ยงง่าย มีความถึกและอดทนอยู่ <laughs> แต่ว่าเขาอาจจะมีเสียงเล็กๆอาจจะเสียงดังอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนเสียงไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กอย่างเงี้ยดังหน่อยนะ แต่ว่าโตมาก็จะเงียบลง นิสัยก็จะเป็นแบบซุกซนแล้วก็ชอบขุดชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็เกินงบมา ก็
ก็เยอะอยู่
เกินงบอยู่ใช่ แต่ก็มันน่ารักอะเนาะก็เลยเอามาเลย ก็ ตอนนี้กินนม ให้กินนมอยู่4 มื้อ แต่ว่าก็จะมีตอนช่วงแรกอะให้นม4 มื้อเลยนะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ให้นมรอยัลคานินของหมา แล้วก็แต่ตอนนี้เจเดนเริ่มโตขึ้นแล้ว ก็เลยให้กินอาหารเม็ดเสริมด้วย ก็กลายเป็นว่าทุกวันนี้ให้เป็นนมประมาณ 2-3 มื้อ แล้วนอกนั้นก็เป็นอาหารเม็ด อาหารเม็ดเราก็จะใช้เป็นสูตร starter ของรอยัลคานินนะ อันเล็กๆ เม็ดเล็กอะแช่น้ำให้แบบอืดๆพองๆ แล้วก็หยิบให้กินอย่างเงี้ย หรือว่าให้เขากินเองก็ได้ กินง่ายเลี้ยงง่ายก็แนะนำนะ แต่ว่า ถ้าใครจะเลี้ยงช่วงแรกๆก็อาจจะรำคาญเสียงนิดหน่อยอะเพราะว่าก็จะร้องอย่างเงี้ยตลอด ไม่ร้องอย่างเดียวคือตอนนอนนะ แต่โดยรวมก็ถือว่าน่ารัก ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่าเลี้ยงเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะไปซื้อสัตว์เลื้อยคลาน แต่ก็คิดอีกทีนึงว่าแบบเราอยากได้สัตว์ที่แบบมันติดคนอะ ติดคนเล่นกับเราได้ มีปฏิสัมพันธ์กับเราได้ เพราะเหมือนแบบอย่างสัตว์เลื้อยคลานอย่างเงี้ยเรียกอะน้อยตัวที่จะมาหรือบางทีมาเพราะว่าเราเอาอาหารรอใช่ปะแต่ meerkat เนี่ยติดคนแบบปล่อยก็เดินตามเราเลยอะไรเงี้ย ก็เลยอ๋อแล้วก็มันเข้ากับหมาแมวได้ด้วยนะแต่ต้องหมาแมวต้องไม่ดุนะ <laughs> ก็เนี่ยอันนี้ก็คือเล่นกับแองกัสได้ เล่นกับบูลลี่ได้ น่ารักอยู่ เราตกลงกันแล้วว่าตั้งแต่วันนั้นที่ซื้อเจเดนเข้าบ้านอ่ะเราก็กลัวว่าน้องจะเหงานะ เพราะว่า เราเอาไปเรียนหรือว่าไปข้างนอกอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้เอาน้องไปด้วยแล้วโดยที่น้องเป็นคนติดคนอ่ะ เราก็เลยว่าจะซื้ออีกตัวหนึ่งมา ตั้งชื่อไว้แล้วชื่อเจด้า ก็จ่ายตังค์มัดจำไปแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะที่ไปรับเจด้าเพราะว่าเจด้าเอามาจากคนละที่กันเจด้าเป็นบ้านที่เขาเลี้ยงประมาณคู่สองคู่อ่ะแล้วก็เพาะออกมาได้ลูกก็เลยไปซื้อของเขามาอีกทีหนึ่งแล้วก็จะให้ดูไปถ่ายดูว่า บ้านที่จะไปรับเจด้าเลี้ยงแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็แนวเพาะพันธุ์ก็คือเพาะแบบไหนอะไรเงี้ยเผื่อใครอยากเพาะพันธุ์นะเดี๋ยวจะไปถามเขามาให้แล้วก็ส่วนเจเดนเอามาจากมินิซูนะอยู่ที่สวนจตุจักรเผื่อใครอยากได้แล้วมินิซูเขาก็สอน วิธีการป้อนวิธีอะไรด้วยเนาะ ก็ถือว่าเป็นร้านที่มีคุณภาพเหมือนกัน น่ารักนะลองดู
ทำไมน้องถึงชอบยืนสองขายืนขึ้นแบบนั้นอะ
มันเป็นการระวังภัยนะบางทีแบบเหมือนสี่ขาเหมือนคนเราเหมือนเราถ้าสมมติเรานั่งอย่างเงี้ยเราก็มองไม่เห็นใช่ปะถ้าเรายืนเราจะมองเห็นได้ไกลเมียแคทก็เหมือนกันเวลายืนสี่ขาก็จะมองเห็นไม่ทั่วถึงพอยืนสองขาก็จะเห็นได้ไกลกว่ามองดูว่ามีศัตรูไหมอะไรเงี้ยเพราะในธรรมชาติเขาเป็นผู้ถูกล่านะ โดนเหยี่ยวล่าโดนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะคอยระวังภัยแต่ในสารคดีที่เคยดูอ่ะเหมือนเขาจะทำงานกันเป็นฝูงนะมีแบบ แผนก เขาเรียกแผนกสอดส่องระวังภัยแล้วก็แผนกหาอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีทำงานกันเป็นชุมชน <laughs> มันอยู่กันเป็นหมู่คณะนะ เป็นแบบมีตัวเมียจะเป็นจ่าฝูง ตัวผู้จะเป็นแบบลูกกระจอกอะตามตัวเมีย แล้วก็เมียแคทที่มันมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอายไลเนอร์อย่างนั้นอะ
เออ
คือไป ศึกษามาเขาก็บอกว่ามันสำหรับแบบ เหมือนแบบเรามองในที่โล่งแจ้งอย่างเงี้ยเพราะว่าแอฟริกามันจะเป็นทุ่งหญ้าโล่งแจ้งใช่ป่ะล่ะพอมองที่โล่งแจ้งเงี้ยเหมือนแดดมันส่องตาเวลาเราแดดส่องตาเราก็จะหลีตามันจะมองลำบากใช่ป่ะเวลาระวังภัยอะไรอย่างเงี้ยก็จะยากแต่อันเนี้ยเขามีอายไลเนอร์มาเพื่อแบบว่าเวลา แสงมันตกลงมามันจะช่วยกันแสงได้นิดนึง ก็เลยจะมองเห็นได้ดีกว่าแบบสบายตามากกว่าไม่ได้แสบตาเท่าไม่มีอายไลเนอร์นะ ยังซนอยู่เลย <laughs> เจเดนอันนี้ก็เรียกแล้วก็เริ่มมาแล้วแต่เดี๋ยว ตอนมาอยู่กับเจด้าไม่รู้จะข่มกันเองหรือเปล่านะเพราะว่าตัวเมียเป็นจ่าฝูง
เราสามารถอยู่ด้วยกันรวมกันหลายๆตัวได้ไหม
ถ้าในแนวเพาะพันธุ์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ไปถามพี่ที่เขาแนะนำมาส่วนมากอ่ะเขาจะแนะนำว่าให้อยู่เป็นคู่มากกว่าเพราะว่าด้วยเรื่องแบบตัวเมียมันเป็นจ่าฝูงใช่ปะถ้าจะมีตัวเมียสองตัวมันก็จะแย่งกันแล้วใครคือจ่าฝูง และตัวผู้ก็เหมือนกันอย่างเงี้ยเขาก็จะแยกเป็นคู่ละกรงคู่ละกรงนะ ในคนที่เพาะพันธุ์แต่ว่าถ้าอย่างเราเลี้ยงเล่นอ่ะเราก็คงไม่ได้เลี้ยงเยอะขนาดนั้นเปล่า <laughs> ก็ถ้าเลี้ยงก็คือแบบให้หาเป็นเพื่อนให้เขาแค่คนให้อีกตัวหนึ่งแต่ว่าถ้าจะมีลูกไม่มีลูกก็แล้วแต่เขาอะ เนาะ เนี่ยติดคนอยากออก แต่อย่าสำคัญเลยนะ เมียแคทต้องเลี้ยงแบบเขาเรียกว่าอะไรถ้าเราเอามาเลี้ยงเราอยากให้เขาเชื่องเราต้องแบบเล่นบ่อยๆจับบ่อยๆอย่างเงี้ยเหมือน ไม่ใช่แบบว่าพอเริ่มกินเองได้ก็เอาอาหารมาวางแล้วก็ให้เขากินเองอย่างเงี้ยแบบไม่ได้ไปเล่นไปจับเขาเลยอันนั้นน่ะมันจะดุนะถ้าดุในอนาคตเมียแคทฟันยาวอยู่เหมือนกันนะเจ็บนะ <laughs> ถ้าโดนกัด อันนี้รักนี่ยืนสองขาระวังภัยหรือเปล่า แต่นี่ยังเด็กนะก็อาจจะยังยืนไม่นานแต่พวกนี้ก็ต้องตากแดดเหมือนกันนะชอบรับแสงแดด อยากออก อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อห้องน้ำให้เขาอ่ะเพราะยังเด็กอยู่ก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้แหละไปจตุจักรก็จะไปซื้อห้องน้ำซื้อเปลซื้ออะไรให้เขานอนเล่นนะส่วนกรงอันเนี้ยก็เป็นกรงแค่อนุบาลไม่ใช่กรงถาวรกรงอนุบาลเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันโตกว่านี้สักนิดนึงอ่ะอย่างที่เคยบอกเราจะไปทำกรง outdoor ข้างนอกให้อยู่แบบธรรมชาติเลยเหมือนเตกูนะทำกรงติดกับเตกูแต่ว่าก็เราก็จะจับเล่นบ้างเพราะเราไม่อยากให้เขาดุมันไม่งั้นมันจะมีปัญหาต่อแบบว่าถ้าสมมติน้องสมมุตินะ <laughs> ว่าน้องถ้าน้องเขามีลูกแล้วเราจะไปดึงลูกเขาออกมาหรือว่าไปจับลูกเขามาอย่างเงี้ยมันจะกัดนะ เราก็พยายามจะฝึกให้มันชินกับเรา ก็ประมาณนี้แหละนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาไปรับเจด้า เด็กผู้หญิงอีกคนนึงก็น่าจะเร็วๆนี้แหละ 2-3 วันนี้จะไปรับเจด้าละเราดู ว่าจะเข้ากันได้ไหม กับเจเดน
เจเดน
เนี่ยก็จะร้องแบบนี้
เจเดน เจเดน
ตกใจอ่ะ ขุดนิสัยชอบขุด
เชื่องมาก
ตืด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  ไปวิ่งเล่นข้างนอกกัน เอาพี่กัดเข้ามาก่อน
<laughs> พี่กัดโวยวายละ
เล่นด้วยกันได้นะแต่ว่าเป็นกัดดื้อกัด กัดชัง กัดจังเฮ้ยกลัวไหมเนี่ย <laughs>
ไปไหนแล้ว
เจเดนมาเร็ว เร็ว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  มานี่เรามานี่เรา ไหนดูหนู เจเดน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆ